ไปไหนไม่รู้เดี๋ยวเล่นยามาก็จีก่อน
ไปไหนไรหมอ
โอ้ย
โอเคโอเคเลยโอเคเลย
ไอ้มันมีคนปั่นเครื่องนี้หมดเลย
เอาหนมตรุบตับหรือเปล่าอะเราอะโอ้ยตรงนี้อาจจะต้องการความช่วยเหลือนิดนึงเอ้ยเอาไหมล่ะหนมตรุบตับหนมตรุบตับ
มันไม่กลัวโทรศัพท์เลยนะ
It was at this moment he knew. He fucked up.
โอ้
ว้าว้า
ยอะไรยายเนี่ย
ว้า โดนชนไอ้แก่ยายโดนชน
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง สามแสน คน
ตาเดือเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่มันได้เวลาของพี่แล้วแหละลัน ถอดวิกพี่ออกมา
โอ้สวัสดีครับคุณยาย
เนี่ยร่างจริงพี่เอง
อ๋อ ไม่ไม่ใช่ชายหนุ่มโอปป้าโซดาปอบละเลียนเหรอ
ใช่นี่คือร่างจริงของพี่เองจริงๆแล้วพี่ไม่ใช่ยีหลาโซดาป๊อปแล้ว
พี่หนูก็มีความลับมาเหมือนกัน
ว่าไง
เราก็เป็นคนแก่เหมือนกันนะ
โอ้ ไอ้แก่กูบอกแล้วไอ้สอนนี่แม่งแก่โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยถอดวิกถอดอะไรออกมาเลยมันมันก็แก่เหมือนกูเนี่ยพอๆกัน
ไม่ได้แก่ไม่ได้แก่เป็นของหนุ่มเลยใช่อะเป็นของหนุ่ม
เออ มึงก็แก่กูก็แก่ทุกคนแก่โกโก้
จะได้กลายเป็นคนหนุ่มแป๊บนึง
เอาอะโถเอ้ยว่าไงหลาน
สวัสดีครับ
ไม่แก่กับยายแล้วเหรอเอาแม่งไม่ทันแล้วล่ะมันจะเปลี่ยน
ไม่แก่
perk พี่ลืมเปลี่ยน perk
A few minutes later.
ตัวนี้เล่นไงวะจะว่าไปไม่ได้เล่นนานแล้วหายแล้ว ก่อนอื่นต้องเก็บเก็บขนมไปก่อนเก็บขนมนะนะนะเก็บยำสาหร่ายเออเก็บยำสาหร่ายเก็บยำสาหร่ายหลานอยู่ไหนวะโอ้โหหลานก็ไปเกิดอะไรข้างบนขนาดนั้นนะลูกเอ้ย
เออช่วงนี้ฮาโลวีนพอดีเหรอครับ ผมเป็นคนหัวสูง
อุ้ยอุ้ยยายเจอยายเจอ
เจอใครคะยาย
โอ้โหเจอคนแต่งคอสเพลย์ โอ้สิบแปดบวกหรือเปล่าเราอะคอสเพลย์สิบแปดบวกนะนี่ไม่เหมาะกับงานนะลูกไม่เหมาะกับงาน
โอ้คอสเพลย์ เขาเดินมาหาผมน่ะเขามีใจให้ผมหรือเปล่า
โอ้โหมีใจอะไรเลอะเทอะเลอะเทอะเอ็งอย่ามาเลอะเทอะ
ยายครับผมผมดูดให้ไหมผมดูดให้นะยาย
ดูดดูดเลย I wanna be your vacuum cleaner <laughs> เกือบโดนเดอร์ล่าแม่ง
ยายยายครับมือสั้นเหรอครับยาย
มือยายมันสั้นไปนิดนึง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูดให้
ใช่สิยายไม่ใช่ไอ้ขาวดำก็จะนิดนึงอะนะเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยยายปลดล็อก
ไปก่อนนะครับ
skill แล้วไปไหนก็ไปไปไอ้หลาน
อ้าวแล้วแล้วหนมตุ๊บตับผมเหรอครับ
โอ้หนมตุ๊บตับเดี๋ยวยายทำให้เดี๋ยวยายทำให้รอยายแป๊บหนึ่งรอยายแป๊บหนึ่งเอ้ยนั่งไปก่อนเลยหนุ่ม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปก่อนเลยครับยาย
เฮ้ยยายเห็นลูกกามันเชื่อมเครื่องมาตรงกลางโอ้อยากตีปิงปองจังเลย
เฮ้ยผมเข้าไปแล้ว
โอ้ยเอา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 ตรงนี้อะไรแล้วเนี่ยตรงนี้ตรงนี้อะไรเอออะไรวะเนี่ย
คนเยอะมากเลยฮะ
โอ้โหเกินไปตรงนี้เกินไปทำอะไรกันเนี่ยโอ้ยแย่แย่แย่แล้วแย่แล้วมากันอย่างนี้
ไปไหน
what
หากระจูก่อน
what เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยทุกคนช็อตเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะ
อะไรอะพี่ไม้สั้นอีกแล้วเหรอ ไม้สั้นไม้ยาวนี่
โอ้ไม่สั้นไม่ยาวสั้นเลยไม้กูเนี่ย
อืม อย่ามือก่อแขนบ้างนะยายเอ้ย
โอ้โหยายกลับไปเฝ้าหลานคนนั้นก่อนแป๊บนึงนะ โอ
ตายแล้วฮะคนนี้
้ยขอญาตกลับไปเฝ้าหลานคนนี้ก่อน
ชวบ
โอ้อาเก็บเก็บเก็บหนมตุบตาบเก็บหนมตุบตาบ
วางเลย
มีอะไรให้เก็บอีกอ่ะเออ ไหนใครจะเข้ามาช่วยอ่ะ โอ้เจอแล้ว อ้าวหันหันไปตีโดนเด็กอะกูถามจริงอ้าวเด็กช่วยไม่ทันด้วย แล้วเด็กช่วยไม่ทันด้วย ด่าก่อนด่าก่อน
เด็กหาเรื่องนะ อะไรวะน่ะ
เด็กบอกกูเกอร์เลย โอ้ย โอ้ยเอาลูกตามาล้างสไลด์เอาสไลด์มาล้างลูกตายายแป๊บนึง เมื่อกี้มันอะไรมาหลานโอ้ยใช้แรงงานเด็กเยอะโดนเด็กแกงดมน้ำหน้า
ยายใส่
อุ้ย โอ้มันปั่นกันไวจังวะ
แถวนี้คนคนเป็นล้านคนเป็นล้านเอ้า
ขอหยาดขอหยาดเก็บนมตุบตับอ่านมตุบตับแล้วก็ยำสาหร่าย โอเคเรียบร้อยอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยำเปลี่ยนเป็นยำโอ้มันปั่นข้างบนนี่หว่าปั่นนัวเลยนะข้างบนเนี่ยอืมเออหลาน
ครับเย็นดีเหมือนกันนะเนี่ยครับ
โอ้โห อืม นิ้วเบียดมาละนิ้วเบียดมาละนิ้วเบียดมาละอุ๊ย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 ต้องไปละต้องไปละ
เอโอลิสหลบแบบดิจิตอลเว้ยเฮ้ยโอ้มองภาพแฟนอาร์ตแป๊บนึง
ดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล
ดิจิตอลโอ้แต่โดน
ไหนดูสิใครจะมาช่วยยายเห็นละยายเห็นละ
ไปไหนครับคุณลูกาจูเอ้ยไม่ใช่เอ็ดก้าเอ็ดก้าจูช็อกโกลูช็อกโกบานาน่า
วัดไอ้โอ้โหเธอละช็อกไม่ได้เล่นนานก็ยังพอได้อยู่ก็ยังพอได้อยู่
ยังขายนมยายได้อยู่ค้นนี้
โอ ยังขายนมได้ยังขายนมได้อยู่
โอ้โหแล้วไม้ผมโคตรยาว
เฮ้ยมึงเคลื่อนไปอันนี้มึงเคลื่อนไป ลูกก้ามึงเคลื่อนไป มุมมุมแมปมุมแมปเดี๋ยวนะ
เขาชอบอะไรขนาดนั้น
โอ้เดี๋ยวยายไปหาเลยมุมแมปตรงนั้นนะยายชอบเลยอ่ะลูกเอ้ย
ไม่ได้เกิดอ้าวยังไม่เกิด
โอ้ยายยังไม่ได้ทำอะไรเราเลยยายยายจะเอาคนนั่นต่างหากเฮ้ยไอ้นี่นี่วิ่งไปไหนแล้ววะ
ยายอย่าลืมซื้อของนะฮะ
ไอ้ ไอ้นี่ มันโดนเด็กแกล้งอีกแล้ว
ทำไมคนนั้นเขาน่าสงสาร
กูสงสารมากเลยนี่นี่กูตีเด็กทิ้งแม่งเลย โอ้ยยายซื้อของแป๊บนึงเออน้ำยาน้ำยาเพิ่มพลังเออยายจะได้มีกำลังวังชา
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้ยายเก็บยำสาหร่ายไว้ก่อน
ย ยายแก่แล้วยังต้องการพลังอีกเหรอฮะ
อ้าวด่ายายแก่อย่างนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าอ่าอ่าเก็บเก็บอ่าเก็บตีไว้เอาไว้แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้โอเคโอเคโอเคมาดิ มาดินุ่ม อ้าวมาไม่ทันด้วยไอ้หนุ่มคนนี้ นี่ตียาวมือใครยาวสาวได้สาวเอาจังหวะนี้นะโอ้ยกินยำไม่ลูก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 กินยำกินยำสาหร่ายยายไม่ลูกเรียบร้อยเหลือช่างคมไฟ เอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวยายเอามานั่งตรงกลางค่ะหลานตรงนู้นเป็นไงบ้างหลาน
โอเคเลยครับยายแถวนี้คือแบบว่า
ยายจับนั่งมีนักโทษอีกหนึ่ง
Five minutes later.
เฮ้ยตัวโตออกมาเดี๋ยวนี้ เอ้า
เป็นเจ้าหญิงคนนี้เลย
เล่นข้างหน้าโดนข้างหลังเล่นข้างหลังโดนข้างหน้ายังไงเรายังไงเรา วัตตุ เล็งข้างหน้าโดนข้างหลังเล็งข้างหลังแล้วมาโดนข้างหน้าเล็งข้างหน้าแล้วมาโดนข้างหลังน้อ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 งเน่งเน่งน้องน้องเน่งเน่งน้องน้องเน่งเน่งตรงนี้เรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อยเหลือหนึ่ง
ยอดครับยาย
เหลือหนึ่งก่อนหน้านี้ยายเห็นมันอยู่บนเรือ
หลุมยังไม่เกิดเลยฮะ
ยายเห็นมันอยู่บนเรือเองจะเฝ้าหรือยังให้ยายไล่เอางี้ดีกว่า
หลุมยังไม่เกิดเลยฮะ ยายวางเลย
อ้าววางได้เลยโอ้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปด้วยกันเฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอยายด้วยรอยายด้วย
อะไรครับ
รอยายรอยายรอยาย
ผมผมอยู่กับปือฮะ ผมมองหน้าเขาอยู่แล้วยายมาเลยฮะ
มอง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 เขาเป็นใครเนี่ยเขาเป็นใครโอ้เขาเป็นนักโทษด้วย
มองมองอยู่ฮะ เป็นลูกาจู ลูกาจูเขากำลังจะเขาติฟอสเซตบู
เขาเป็นลูกาจู ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนแล้วเขาอยู่ไหนแล้ว
อยู่บนเรือฮะ อยู่บนเรือฮะ
ยายยายเก็บยำสาหร่ายรอก่อนยำสาหร่าย
เขาจะจุดเครื่องฮะยาย จุดแบบเทอร์เลอร์ฮะ
อ้าว รอยายด้วย เฮ้ยมันเลย
ยาย
เฮ้ยจ้ะ
เป็นไงกับหลานคนนี้ฮะยาย แต่หลุมยังไม่เกิดฮะ
อะ
ต้องให้เขาปั่นเครื่องนี้ฮะยาย
แต่ถ้าเครื่องนี้ถ้าเครื่องนี้ได้มันมันก็จะได้หลุมพอดีไอ้ไปไปไปโอ้ยน่าสงสารอย่างเลยลูกเอ้ยเพื่อนไม่รักเลยเออ
ใช่
เออ ยายบอกเลยยายบอกเลยเรารอดแน่นอนยายวันนี้ยายใจดีวันนี้ยายใจดีเรารอดแน่นอนเอออ่ะไปไปไปเอ้ย
ผมว่าเขาไม่รักเพื่อนมากกว่านะยาย ถ้าถ้าแล้วถ้าเขาช็อตนะฮะยาย
ช็อตเองไม่ได้ช็อตกู
<laughs>
เอาไปไปหาหลุมกันหลานเอ้ยเดี๋ยวยายพาไปเดี๋ยวยายพาไป เออเดี๋ยวยายดูก่อนยายดูก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหน้าเออยายบอกเลยยายบอกเลยหลุมไม่ได้อยู่ตรงนี้
ยายเขาไม่อยากอยู่แล้วยาย
อะ มึงอย่ามาฆ่าตัวตายตรงนี้โอ้ยอนาคตจะอีกยาวไกลเราเป็นวัยรุ่น โอ้เราต้องใช้ชีวิตเราต้องใช้ชีวิตตามยายมาตามยายมาตามยายมา
หัวเรือไม่มีฮะ
Five minutes later.
แฮร์รี่พ่อนายเป็นคนยโส
ยโส
เราหลุดพอดี อ้าวไปเลยลูกไปเรียบร้อยโอ้ยส่งหลานกลับบ้านสรุปหลานใครไม่ใช่หลานกูแน่ๆเมื่อกี้
โอ้ไปแล้วฮะ ยานทำให้เขามีอนาคตไกล
อนาคตไกล
<laughs> กันชิสัน
เขาไม่น่าคิดสั้นเลยโอ้ยอนาคตอีกยาวไกล
A few minutes later.
ยังไงหลานรอบนี้เอาไงหลานด้วย
รอบนี้เหรอฮะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปผมไปตามก่อนนะกระดูกกระเดี่ยวเขาดีหรือยัง
โอ้อ้าวเป็นไงลุงเป็นไงไอ้แก
โอ้ย
ฮะ
กระดูกกระเดี่ยวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็น่าจะดี
ยังไม่ดีอีกเหรอโอ้จะให้ดีก็คือน่าจะตายแล้วก็เกิดใหม่ไปเลยแล้วจะได้ดีขึ้นบ้าง
หมอด้วยตัวเองดีกว่าว่ามันจะได้ดี้ขึ้นเออ
โอ อ่าโอเคโอเคอ่าไปไปลงสนามแล้วหน่อยอย่าไปเตะปี๊บเหรอปี๊บด่าพ่อเอา ว่าแต่แกเอ้ย
ว่าไงอย่า
ลืมเปลี่ยน perk อีกแล้วมัวแต่คุย
ตอนนี้แล้วมันจะตายเปล่าอ่ะ
โอ้ ยแกพาฉันเถอะโหเลเนี่ยฉันก็ลืมเลยนะฉันบอกเลยนะฉันบอกเลย
ฉันเปล่า ฉันไม่เคยเลยอ่ะแกเราเลอะเลือนอ่ะ
โอ้โหฉันเกิดหน้าโรงเรียนสงสัยแบบมันคิดว่าฉันสาวเกินเลยให้เกิดหน้าโรงเรียนเลยไปเรียน
เปิดอยู่เนี่ยประมาณนางรำ
โอ้โห เกิดปุ๊บหูก็ขึ้นปั๊บเลยลุงเอ้ย
กินเหล้าแล้วนาง
เจอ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 ไอ้สอนเจอไอ้สอน
รำรำตรง ไหนสอน
ไม่ใช่ไอ้สอนไอ้สอนเลยไอ้สอนเลยไอ้สอนเลย
ไอ้เนี่ยนะ เออ
โอ้ยยายโดนยายโดนยายโดนไปเลยยายโดนโอ้ยอย่ามาขังกันเองดิไอ้แก
อุ๊ย <laughs> เอาแกขอโทษ
แล้วก็จะไปยังไงเนี่ยอ๋อลืมไปลืมไปลืมไปเอาออกได้อ๋อ
มันเลอะเลือนแล้วมันวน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 
มันเอาออกไม่ได้มันเอาออกไม่ได้เนี่ย
มันวนไปอีกเสาหนึ่งแล้วอีกอีกอีกไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ซอยหนึ่งไอ้ซอยหนึ่ง
โอ้ยไอ้ลุงเอ้ย
เจอปะเออมันวนอีกซอยนั้นแล้วลูกเอ้ยเออแกแกไอ้แก
เอาดิเอาดิ เอ้ยเอาเลยบังปะเนี่ยบังสวยสวยเลยบังใครบังใครบังกูนี่แหละเออสวยเลยไอ้แก
ซอยนั้น แกเลียแก้แกเตะปี๊บ
โอ ยแก่กะโหลกกะลาแล้วเองเนี่ยโอ้ยบังกันไปทั่วเลยเนี่ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเสียงอะไรวะใครทำอะไรวะ
เฮ้ย โอ้ย ไม่มีอะไรเสียงเตะปี๊บอะ
เสียงเตะปี๊บมันเตะไปแล้วปี๊บอะ
เฮ้ยใครเล่นเครื่องฉันวะเนี่ยไอเด็กพวกนี้
ตรงไหนตรงไหน
ไอเด็กวันนี้มันเล่นเล่นตะกี้มันเล่นตรงสุสานอะ
แถวสุสานเลยเหรอโอ
ไอสุสานที่มันปั่นอยู่
้
ไอสุสานที่มันเล่นอยู่มันเล่นอยู่
อยากตีปิงปองเป้าอยากตีปิงปองเป้าลุง
ตรงไหนตรงไหนปิงปองไหนปิงปองไหนอะ
เดี๋ยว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 ฉันจะไปไล่ที่ไกลๆให้นะเองไปที่ใกล้เองสุดนะโอเคป่ะ
อ่าได้ได้ ได้เลยที่ไกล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 
ได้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 มันเดี๋ยวมันเดินเข้าแน่เดี๋ยวมันเดินเข้าแน่
ไกลไกลไกลได้
มันไม่เข้าวะมันไม่เข้าโอ้โหแถวนี้มีกันเพียบเลยลุงเอ้ย
เอาละ เอาละ สังคมก้มหน้าก่อนนะ
เออสังคมคมหน้าของแท้
เฮ้ยไอไอเด็กนี่มันปั่นเครื่องไม่สนใจอะไรเลย
สังคมคมหน้าสังคมคมหน้าตรงนั้นอยากให้ไปช่วยเปล่า
อ๋อมาได้อยู่ได้อยู่ก้มหน้าอยู่ไอ้ไอ้ลูกเปอร์เซ็นต์มันมาอืมได้อยู่ก็คือไอ้เก็บ skill อยู่ลุงเก็บ skill อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ก็คือได้อยู่ก็คือ ได้อยู่ก็คือโอโอเคได้ได้ได้เก็บไปเก็บไปลุงเก็บไป
ไอ้ลุงลุงลุงเอามันมาเอา
อืมเก็บไปนะไอ้แกเอายังไงนี่
เอามันไปไหนของมัน
ไหวแน่นะไหวแน่นะ เอ็งไหวแน่นะ
เออไว้ แกแกมาไว้เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเลย
ได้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 เลยได้เลยได้เลยได้เลย
เออ ไอเด็กนี้มันขายโดนัทว่ะ
ไอ้หมอมันวิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ยมันวิ่งไปฮิวไอ้หมอพวกนี้นี่
ชอบโดนัท ไอเด็กนี่เตะปีดังปักเลยนะลูก
มันโดดลงไปเหรอวะ โอ้ใช่มันโดดลงไป
ไปไหนไม่รู้เล่นน้ำมาก็จีก่อน
ไปไหนไรหมอ
โอ้ย
โอเคโอเคเลยโอเคเลย
ไอ้มันมีคนปั่นเครื่องนี้อยู่เลย
เอาหนมตุบตับหรือเปล่าวะเราอะโอ้ยตรงนี้อาจจะต้องการความช่วยเหลือนิดนึงเอ้ยเอาไหมล่ะหนมตุบตับหนมตุบตับ
ไม่ไม่กลัวเธอเลิกซอกเลยเหรอมันไม่กลัวเธอเลิกซอกเลยนะ
It was at this moment he knew. He fucked up.
โอ้
ว้าว้า
ย อะไรยายเนี่ย
โดนชนไอ้แก
เอา
ยายโดนชน
แกเนี่ยนะ
ยายโดนชนโอ้ยโอ้ยโอ
โอ้ ยเด็ก้เด็กคนนี้มันโดนชนว่ะไอ้นี่ก็เล่นเครื่องคนแก่จังเลยเนี่ยเดี๋ยวโดนอ่ะ
ย เอาวนกลับมาหายายนะเราเนี่ยวนกลับมาหายายเอ้ยเอ้ยเอ้ยลุงลุงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพียบตรงนี้เพียบเลยตรงนี้เพียบเลยลุง
ตรงไหนตรงไหนเพียงกี่คนปีคน
เพียบเพียบเพียบมาแล้ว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 เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
โอ้ย มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาไอ้หลานแม่เหล็กนะมันเปรตสุดท้ายแล้วกำลังเดินไปล่ะ
ได้เลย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 โอ้โอ้โอ้จะได้ซื้อของไปต้องกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ไอ้ อะไรเนี่ยสี่ห้าหกสี่สิบแปด ได้ไหมได้ไหม
โอเคจับนั่งจับนั่งจับนั่งโอ้ยมันมันวิ่งไปทางลุงแล้วมันวิ่งไปทางลุงแล้วนะ
อ๋อเลี้ยวเลี้ยว โอเคเลี้ยวเลี้ยวกลับแล้วเลี้ยวกลับแล้วเดี๋ยวเพื่อนได้แล้วก็เลี้ยวกลับแล้วไอ้นี่ซื้อของ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอซื้อของขอซื้อของแป๊บนึงขอซื้อของแป๊บนึง
เอามา
น้ำยาเอาน้ำแดงก่อนเอาน้ำแดงน้ำแดงเราแบ็คแพคเกอร์มา
ไอ้เด็กนี่มันซื้อของต่อ โอ้ ลุงลุงเด็กแว้นหายนี่ก่อนนะปาโดนัทไปทั่วเลยเนี่ยไอ้เด็กเนี่ย
ขอหยาดขอหยาด ขอหยาดเก็บขอหยาดเก็บ
อืมของแซ่บของอร่อย
โอ้โหโอ้โหสุสานสุสาน
โอ้ย ยังจะยังใจนี่อีกแป๊บนึงนะไอ้เด็กนี่
สุสานสุสานไอ้นี่โจทย์ไอ้นี่โจทย์ไอ้นี่โจทย์เป็นโจทย์ต้องแก้เป็นโจทย์ต้องแก้
โจทย์อันนี้ต้อง
อืมมีโจทย์ก็ต้องแก้มีโจทย์ก็ต้องแก้
ได้แล้วได้คนเดิมแล้ว
โอ้ต้องกลับไปแล้วต้องกลับไปแล้วก็อยากตามอยู่แล้วแต่ยายต้องกลับไปแล้วหลานเอ้ยโอ้ตรงนี้ตรงนี้
ย้าย ขอซื้อของแป๊บนึงนะ เฮ้ยหมอหมออีกตัวนึงไอ้
โอ้ย มันกดกลับได้มันกดกลับได้
ไอ้เด็กนี่มันซื้อของต่อหน้า
ว่า นี่นะเรียบร้อยเรียบร้อย เอาของแถมเปล่าล้อเล่นล้อเล่นนะ
โดนขังไอ้เด็กนี่มันโดนขัง
นี่โดนขังโดนขังขังมาดิขังมาดิขังมาดิ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ของหมดเด็กพวกนี้มันเล่นเครื่องเอาไว้
โอเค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 
เออเดี๋ยวซื้อซื้อของก่อนนะเดี๋ยวซื้อของแป๊บนึง
โอ้โหมันจะมาบ้องมันจะมาบ้อง
โอ้ยเด็กไหนมันจะบ้ง
บังบางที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 ตรงนี้บางทีตรงนี้บางที
บางที บางใคร
โอ้โหตีไม่โดนเลยแม่งเออโอ้โหโดนสับสามโดนสับสามสยองขวัญ
บาง เอ้าไอ้ไอ้นี่นะ
What ใช่ใช่ใช่เอามาเลยเอามาเลยลุงเอามาเลยลุงเอามาเลยลุง
อันนี้ไอ้นี่นะไอ้นี่มัน
ไอ้นี่เรียบร้อยไอ้นี่เรียบร้อยไอ้นี่เรียบร้อย
ไอ้นี่ไอ้นี่มันโดนกันอยู่เออ
น้ำยาเพิ่มความเร็วกูเลวแล้วกูเกิดมาเพื่อเลวแล้วตอนนี้กูเป็นคนเลว
เดี๋ยวเดิน เดินกลับแล้วนะเดี๋ยวเดินกลับแล้วนะ
ไอ้เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งอะไรเราอะอะไรเราหลัง
ไอ้พวกนี้ ไม่ไม่ได้เลย โอ้ยเด็กพวกนี้มันไปได้เลยเขาเดินไปหาโอ้มันมีนักหนูนักหนูนี่นักหนูมา
อุ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้โหไอ้นี่ก็ไม่โดนแม่งเอ้ย
เอาหรือเปล่านั่น
จะโดนกี่โมงยาย
นั่นมีปืนไหมมีปืนหรือเปล่า ไม่มีปืน
จะนอนกี่โมงเอาเธอเลอไปก่อนโอ้ยตรงกลางมันปั่นนัวเลยลุงเอ้ย โอ้ยยังไงดียังไงดี
โดนเครื่องนะโดนเครื่องละโดนเครื่องลุงละตรงนั้นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยายเอามาเฝ้าเครื่องกลางยายมาเฝ้าเครื่องกลางเครื่องกลางมันนัวมากเลยมึงช่วยเกรงใจกูหน่อยได้ไหมเนี่ย
โดนเก็บสักพวก ได้เลย วัว อืม
กูเป็น hunter มึงเกรงใจกูหน่อย
ว่าจะปั่นต่ออีกไหมตรงนั้น
เอ้ยได้ได้ยายได้ตัวยายได้ตัว
ปิดครั้งครับ
ขังเลยขัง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 อีกขังอีกขังอีกขังอีก
โอ้มันไม่ถึงมันไม่ถึงมันไม่ถึง มันไม่ถึงไอ้ลุงลุงไม่ถึงลุงไม่
โอ้ยมันช็อตยายมันช็อตยาย ทำดีทำดีโอ้ยขังยังไงเนาะกูไปไม่ได้ พวกเขา ขังยังไงของมึงเนี่ยไอ้ลุง
ลุงโดนตาเหล่แล้วมันแก่แล้วอ่ะเอาใจหน่อย
เริ่มเหล่แล้ว เหล่ซ้ายเหล่ขวาแล้วกูจะเอาไปนั่งเก้าอี้ยังไงวะเนี่ยโอ้ยนอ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 ขังกันเองแล้ว
ตาเหล่เหล่ซ้าย <laughs> ลุงก็แก่แล้วอ่ะต้องทำใจนะ
โอเคโอเคโอเคแม่มดสาวแม่มดสาวยายต้องเก็บหนมตุบตับไปบ้างแล้วแป๊บนึงนะขอยายเก็บหนมตุบตับ
เดี๋ยว จะปิดเสาปิดกำแพงก่อนแป๊บนึงโอ้กำแพงเมืองจีนใครมันทำวะ <laughs>
ไอ้ลูก้ากูเห็นมึงนะกูเห็นมึงนะเดี๋ยวเราฝากเฝ้านะยายไปเก็บลูก้าเอง
เอาได้ไปเลยไปเลยเดี๋ยวอยู่นี่นะเดี๋ยวอยู่นี่เองเอง
ทำอะไรอ่ะก้มเก็บเหรียญก้มเก็บเหรียญอ่ะยายเก็บด้วยยายเก็บด้วยอืม
ไหนเก็บ อืมเฮ้ยมีคนมายาย
ขอญาตเก็บยายขอญาตเก็บ วิ่งไปทำอะไรอุ้ยไม่โดนไม่โดนยัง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  วุ้เอ้ยอันนี้อาจจะโดนอันนี้อาจจะโดนตรงนู้นเป็นไงบ้างตรงนู้นเป็นไงบ้างโอเคได้นะได้นะได้นะได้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 โอเคได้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 โอ้ย
อ๋อเอาโดนกำแพงเมืองจีนอะสู้ไม่ได้หรอก โดนกำแพงเมืองจีนไอเด็กพวกเนี้ย
ไอ้ยายว่ายายเห็นอีกตัวแป๊บนึงขออยากซื้อของก่อนได้ไหมเนี่ย
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นนะ
พวกนี้มันไม่ปั่นกันแล้วเหรอเนี่ย
เออมันไม่ปั่นมันจะมาปั่นทันกันหรือไงมีมีไอไอ ไอไอนาอีฟไอนาอีฟวิ่งไปช่วยเพื่อนนาอีฟวิ่งไปช่วยเพื่อนน้ำยาน้ำยาเพิ่มการเผาผลาญน้ำยาเดือดดาลอะไรก็ว่ากันไปอูแบ็คแพ็คแล้วตอนนี้
เอาต่อยมันนะอีฟอะ เฮ้ยขอบคุณที่ทำทำลายแผ่นไม้ให้ลุงลุงมีความสุข
โอ้หนมตุบตับเก็บไว้เก็บหนมตุบตับไว้อ้าวอะไรเนี่ยจอดเก่าจอดเก่า
จดคณิตศาสตร์
เออ ไม่เป็นไรกูมาตีก็ได้ ถ้ามันไปได้กูก็มาตีก็ได้เออ
อะไรอ่ะ <laughs>
วัดเอามันจะวาบมันจะวาบไก่ แม่งเลยปากหน้าจับนั่งเลยจับนั่งจับนั่งจับได้หน่อยจับนั่งให้หน่อย
เอาได้เดี๋ยวกลับไปให้เดี๋ยวกลับไปให้เดี๋ยวเขาจะฟังไปคนไหนไปหาคนไกลๆสินะ
เออ เออ
โอ้ยลุงปวดหัวจริงๆเลย
เออ ไอ้ไอ้จ่อยมาไอ้นี่มาไอ้นี่ไอ้นี่มาหน่อยไอ้นี่มาหน่อยยังไงยังไงยังไงโดดลงไปดีทันทำดีเออสวยบอกเลยทำดี
ล้ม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 มีคนล้มอีกคน
ไอ้นักแต่งเพลงมันอยู่แถวนี้แหละนักแต่งเพลงมันอยู่แถวนี้แหละ
อยู่สุสานอยู่สุสาน
มันคนคอนซะด้วยมันคนคอนซะด้วย
คนคนคอนโดนกำแพงเมืองจีนแล้ว
เอ้า มันโดนกำแพงเมืองจีนเหรอ
เอาไปโดนกำแพงเมืองจีนล้มไปแล้ว
โอ้ไอ้พวกนี้ดิ
ไอ้ โดนคนแก่ๆสองคนล้มได้ยังไง
มันไปเคลียร์เครื่องขอบแมปมันเลยมาเจอกับเราตรงกลางนี่แหละยายบอกเลยยายบอกเลย
หมอระปูเมืองจีนอะตะเกียกำแพงทั้งหมดเลย
เออกำแพงเมืองจีนบังกันเองด้วยแม่งเลย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ